ก็กลับมาอยู่กับโปรแกรม After Effects แล้วนะครับ ก็คลิปนี้จะมาสอนทำเอฟเฟกต์กระจายกันใน After Effects มาดูกันว่าทำยังไงครับผมวิธีการก็คือสร้างก่อน Compose ครับผม เราสร้างมาแล้วปุ๊บนะครับ ให้เรากดมาที่ Pen Tool นะครับผม Pen Tool ยังไม่ต้องทำอะไรนะ เราปรับตรงนี้ก่อน ปรับสเกลขึ้นมาก่อนให้ดูซ้ายขวาหน้าหลังตรงกลางอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็จิ้มตรงกลางทีหนึ่งครับ พอเราจิ้มแล้วให้กด Shift นะครับผม Shift ปุ๊บให้เราลากมากดด้านบน ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้อย่างนี้มาเนาะ ให้เรากดพื้นที่ว่างๆนะครับ แล้วก็กด V เราก็จะได้อย่างนี้มาปุ๊บ ถ้าใครเปิด fill อยู่ให้เราปิด fill ครับผม ปิดไว้อย่างนี้เนาะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เปิดแค่ stroke พอนะครับ ปรับเท่าไหร่ก็ตามใจชอบนะครับ ผมจะปรับแค่ 30 พอ โอเค พอได้อย่างนี้ปุ๊บเราคุมทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ add ที่ repeater นะครับผม ได้ repeater ปุ๊บกดเปิด repeater นะครับ แล้วก็ปรับ copy เป็น 8 เราก็จะได้หลาย ๆ อันนะครับผม เป็นเส้นตรงหลาย ๆ อันนะครับ หลายแท่ง หลังจากนั้นนะกดที่ transform นะครับผม ด้านล่างเนาะ ก็ปรับ position เป็น 0 นะครับผม นี่เราก็จะเหลือแค่อันเดียวเนาะ มันจะหุบเข้ามาเหลืออันเดียวนะครับผม หลังจากนั้นนะให้เราปรับที่ rotate นะครับผม rotation เป็น 45 นะครับผม เราก็จะได้ไอ้แท่งมุนๆอย่างนี้มา ไม่รู้ว่าเรียกว่ายังไงนะ แต่ว่ามันจะได้อย่างนี้มาครับผม หลังจากนั้นให้เราปรับ anchor นะครับ ปรับลากให้มันเป็นรูตรงกลางนะครับผม แนะนำว่าให้กดไป 45 เลยนะครับ นี่ มันก็จะเป็นรูตรงกลางอย่างนี้นะ เสร็จแล้วนะผมให้เราปิดไว้ก่อนนะครับผม ให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ พอทุกคนได้อย่างนี้ปุ๊บอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะครับผม เห็นไหมเดี๋ยวมันจะเละ แล้วก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ ให้เราคุมไปทีนึงนะ แล้วก็กด add trim path นะครับผม พอ add มาปุ๊บ แล้วก็ปรับตรง end เป็น0นะครับผม ทีนี้เราก็ยังจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็ลากไปด้านหน้าสุดก่อนนะครับผม แล้วก็ mark start กับ end นะครับ mark ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ถอยหลังมาสักนิดนึง ไม่ไกลมากนะผม แล้วก็กดปรับทั้งสองอันเป็น 100 นะครับ เราก็จะได้อย่างนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราคุมด้านบนครับ เฉพาะ start นะครับ คุมแค่เฉพาะ start เลื่อนถอยหลังมานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ แค่นี้เราก็จะได้เอฟเฟกต์กระจายแล้วนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดแชร์ กดใช้นะครับ แล้วก็ โอเค ไป